ตัวแรกที่ลองคือกัญชาครับ กัญชาเสร็จแล้วมายาบ้า พอยาบ้าเสร็จคราวนี้ก็มาเล่นยาอี ดมยาเค เฮโรอีน ใช้แทบทุกอย่างครับ ใช้ตั้งแต่อายุ 15 ประมาณ 22 มาโดนจับน้ำตาร่วงเลยครับ ตัวยามันเยอะ มียาอี 4,000 กว่าเม็ดครับ ไอซ์3ขีด ยาของญี่ปุ่น 10,000 เม็ด ยาเค 3,000 ขวด แต่ก็ทำใจไว้แล้วนะ น่าจะประมาณสัก 30 ปี 40 ปีอะไรเงี้ย พอวันตัดสินจริงแล้วโหยืนอยู่สุดเลย ยกมาสูงสุดประหารชีวิต ใช่ครับก็อยากลองครับได้รักสนุก พอได้ใช้ไปทีนี้ก็ติดลมไปเลยครับ ตอนนั้นก็ผมช่วงวัยรุ่นครับ ก็คึกคะนอง ทีนี้ก็อยากจะลองว่า ยาเสพติดพวกนี้ เวลาเราใช้ไปแล้วมันรู้สึกยังไง กัญชา เฮโรอีน ยาไอซ์ยาอี ยาเคครับ ใช้ตั้งแต่อายุ 15พอประมาณอายุ 18 ก็ได้ไปทำงานตามบาร์ ก็ได้รู้จักแบบ คนต่างชาติเยอะอย่างเงี้ยครับ จนได้ไปรู้จักน่าจะเป็นพ่อค้ารายใหญ่เลยครับ คุยไปคุยมาก็พากันเที่ยวพากันอะไรไป พอตอนหลังเขารู้ว่าเราใช้ยาเสพติดเหมือนกัน เขาก็ใช้เหมือนกัน ทีนี้ก็เลยสนิทกันมากขึ้น ก็เลยคุยกัน ว่าที่หลังไม่ต้องไปซื้อนะ อยากจะได้ ก็เดี๋ยวเขาเอามาให้อะไรครับ จากเอามาให้ทีละ5เม็ด10เม็ดเงี้ย นี่ก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นครับ ผม น่าจะ ขายอยู่ประมาณ3ปีได้ครับ ตำรวจก็ไม่รู้ครับ เดือนเดือนหนึ่งก็เป็นล้านเหมือนกันครับ ประมาณ22แล้วครับ ปี 2544 ครับ จัดงานปาร์ตี้กันครับ มันจะมีคน เจ้าของที่ว่าเอายาเสพติดมาให้ผม ตำรวจได้ตามคนนั้นมาอยู่ ได้ตามเขามาระยะหนึ่งก็แหละ แล้วจังหวะวันนั้นก็ผมก็ชวนเขามาเที่ยว มาที่บ้าน มาปาร์ตี้ได้คืนที่3พอดีครับ เช้าตำรวจลงบ้านพอดี น้ำตาร่วงเลยครับเพราะผมไม่เคยโดนไงไม่เคยถูกจับอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมคิดว่าตัวยามันเยอะขนาดเนี้ยสงสัยคงจะแบบไม่ได้ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกอีกแล้วเงี้ยคืออัตราโทษมันคงสูงอะไรเงี้ยครับพอวันตัดสินจริงแล้วโอ้โห สุดเลยครับ ยืนอยู่สุดเลยพอศาลอ่านคำตัดสินมาครับ ยกมาสูงสุดประหารชีวิตเรารับสารภาพลดให้กึ่งหนึ่งเหลือตลอดชีวิตครับ คือตอนนั้น คิดว่าคงไม่ได้ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกแล้วอย่างเงี้ยครับ ไปอยู่แรกๆก็ยังทำใจไม่ได้ เพราะไม่อยากจะเชื่อว่าโทษมันจะเยอะขนาดนั้นครับ ต้องใช้ชีวิตอยู่แต่ข้างในเรือนจำและ โลกภายนอกจะไม่คิดถึงนะครับถ้าคิดถึงแต่โลกข้างนอกก็ คงจะ ประสาทจะไม่ดีแน่ครับก็เลยคิดแต่ใช้ชีวิตข้างในอย่างเดียวครับตัดโลกภายนอกเลยครับตัดหมดทุกอย่างครับคิดมาตลอดเมื่อไหร่จะได้กลับจะมีอภัยไหมคิดถึงตอนที่เราเคยไปเที่ยวนะป่านนี้ถ้าอยู่ข้างนอกคงจะ ใช้ชีวิตแบบเที่ยวอะไรเงี้ยครับ กว่าผมจะเลิกคิดได้ก็ประมาณเข้าปีที่8ที่9แล้วครับจริงๆแล้วชีวิตตรงนั้นมันเหมือนคนตายทั้งเป็นครับไม่มีความสุขอะไรเลยครับ แค่เพียงแต่ว่าเราแค่ยังมีชีวิตอยู่แค่นั้นเอง รู้ข่าวมาวันที่15ว่าผมมีรายชื่อปล่อยตัววันที่30ผมนอนไม่หลับเลยครับ ทุกคืนผมนอนไม่หลับเลยเพราะ ผมติดมานานคือพอรู้ว่าเราจะได้กลับบ้านแล้วทีนี้ หัวสมองกับใจเราเนี่ยไปอยู่ที่บ้านแล้วครับอยู่ที่บ้านว่าออกมาเราต้องทำแบบนี้นะทำอย่างนี้อย่างนี้นะคือตอบแทนคนที่มีบุญคุณกับผมตอนที่ผมลำบากก็คือคนในครอบครัวผม แม่พี่ป้าน้าอาที่ส่งเสียผมอยู่ออกมาก็คือจะมาตอบแทนแล้วครับ จังหวะที่ผมก้าวประตูออกไปเนี่ย บรรยากาศข้างนอกกับข้างในนี่มันโอ้โหมันต่างกันเยอะเลยครับ พอเราก้าวเท้าแรกไปเนี่ยเราได้บรรยากาศข้างนอกปุ๊บแล้วมันแบบ เหมือนเราแบบ ได้ เกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งอยากกินทุกอย่างเพราะอยู่ ข้างในเราอย่างก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเงี้ยเราก็ไม่ได้กินคืออยากกินทุกอย่างที่เราอยากกินครับ ที่เรา ไม่เคยได้กินแบบ อย่างนั้นมาเป็นสิบสิบปีครับ อยากกินทุกอย่าง ผมไม่กล้าข้ามถนนนะครับ กลัวรถชนครับกลัวเดี๋ยวถ้าผิดพลาดอะไรมาปุ๊บรถชนไม่ได้ใช้ชีวิตข้างนอกอีกแค่ข้ามถนนเนี่ยผมยังต้อง มารับหน่อยไม่นั้นไม่ข้ามกว่าจะใช้ชีวิต เป็นปกติได้ กว่าจะกล้าออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยครับเกือบครึ่งปีได้ครับ ผมเริ่มต้นมาจากแม่ผม เป็นอสม.อยู่ในชุมชนแล้วตอนนั้นทางชุมชนผมเริ่ม ระบาดพวกคนป่วยพวกตามบ้านเขาโทรหาแม่ผม มีอยู่คืนนึงผมเข้าบ้านประมาณ5 ทุ่มกว่าแล้ว เสียงโทรศัพท์มาพอดีเลยผมว่าเดินเข้าบ้านมาดี เห็นแม่คุยบอก เดี๋ยวจะออกไปเลยนะบ้านอยู่ไหนอะไรเงี้ยมาถามแม่ออกไปไหนจะไปดูคนติดโควิดนี้อะไรเงี้ยผมเลยบอก ไม่ต้องออกแล้วต่อไปไม่ต้องทำแล้ว เดี๋ยวผมเอง ผมก็ออกไปคืนนั้นไปดูคนป่วยว่าเป็นอะไรอะไรยังไง ก็นั่นแหละครับตั้งแต่นั้นมา ไม่รู้จักกลุ่มเส้นด้ายมาก่อนเลย ช่วงนั้น ชุมชนผมน่าจะเป็นชุมชนแรกที่ออกข่าวนะ ว่ามีคน เป็นโควิดได้นอนเสียชีวิตเสร็จแล้วปุ๊บทีเนี้ยทางพวกพี่คิดที่ แกเป็นคนก่อตั้งนะครับ เขาก็เข้ามาดู ว่าต้องให้ช่วยเหลืออะไรไหมเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีใครกล้าขนคนที่เสียชีวิตคือตั้งแต่นั้นมาก็รู้จักกับแกครั้งแรกที่เขาเจอผมมาเขาก็ชวนผมไป ทำงานกับเขาผมบอกผม ยังไม่พร้อมขอดูคนในชุมชนก่อนพอสงบพอเรียบร้อยแล้วปุ๊บพอทีนี้ปุ๊บไปคุยกับเขา ผมมาขอช่วยพี่กันเพราะพี่ช่วยผมมาเยอะมากผมไม่มีอะไรตอบแทนพี่ผมมี แรงกับใจแค่นั้นเอง ผมคิดมาตั้งแต่ข้างในแล้วว่า ถ้าผมจะ ช่วยเหลือ คนที่ลำบากกว่าเราเงี้ย ผมก็จะทำครับเพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่ว่า เริ่มขายยาเสพติดใหม่ๆทำบาปไปเยอะผมคิดว่างั้นนะ เราได้ขายยาเสพติดให้คนอื่นเงี้ยคือเหมือนกับทำร้ายสุขภาพเขาจิตใจเขาทางอ้อมเนี่ยครับทำร้ายครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าจะแบบเหมือนกับทำแบบไถ่บาปอะไรอย่างเงี้ยครับปลดล็อกให้ใจตัวเองกับให้ตัวเองว่าเมื่อก่อนเราเคยทำบาปมาเยอะนะ เรากลับมาช่วยคนที่จะเสียชีวิตแล้วเงี้ยแล้วชุบชีวิตให้เขาขึ้นมาใหม่อีกครั้งซึ่งเหมือนผมเหมือนคนที่ตายทั้งเป็นไปแล้วได้กลับมาใช้ชีวิตใหม่ใหม่อีกครั้งหนึ่งเป็นความสุขทางจิตใจให้มากกว่า ผมคิดว่าน่าจะเป็น ระบบ ที่เราพูดกันแหละมันพังพินาศไปหมดแล้ว ทุกระบบ ครับ สาธารณสุขก็ดี อะไรก็ดี พังพินาศหมดครับอยากให้คนที่ดูแลระบบใช้สร้างระบบ ให้คิดเปรียบเสมือนว่าประชากรทุกคนเป็นคนในครอบครัวคุณเป็นญาติคุณ เท่านั้นเองคุณก็จะบริหารประชากรก็เหมือนกับคุณดูแลญาติพี่น้องคุณนั่นแหละครับระบบถึงจะดีขึ้นมาแต่ถ้าคุณยังมองพวกประชากร ยังไม่เห็นเหมือนในครอบครัวคุณก็ยังเหมือนเดิม ครับคนที่สามารถที่จะสร้างระบบใหม่ได้ทำระบบใหม่ได้ขอให้คิดว่า พวกประชากรทุกคนเป็นญาติพี่น้องคุณก็แล้วกัน ครับระบบมันจะได้ดีระบบ การรักษา การจ่ายยาการ เอาตัวไปรักษาที่สถานพยาบาลอะไรเงี้ยมันจะได้ดีขึ้นครับ